เพิ่นก็ว่า เพิ่นสิหนี สิหนีเนาะจ้ะแบบว่า อืมสิหนีหลายรอบเลยว้าวแต่ก็บ่หนีจักเทื่อจังซี่นะจ้ะแล้วก็มาแบบเฮ็ด อ่าแล้วก็มาแบบเฮ็ดประชดประชันเฮาจังซี่นะจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสุผู้สุคนนะจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน เด้อจ้าเด้อมื้อนี้ มาเจอกันอีกแล้วเนาะจ้าเด้อกะหายไป หายไปดนเติบเนาะจ้ะ กับ เนาะจ้ะกันยุ่งยุ่งเนาะจ้ะ ยุ่งยุ่งวุ่นวายเดี๋ยวแม่นึงปรับกล่องก่อน ยุ่งยุ่งวุ่นวายเนาะจ้ะอยู่กับครอบครัวกะ อืม เดี๋ยว ข้าวเหนียวตรงไหน มาจ้ามื้อนี้กะ ได้หยังติมา ปันกินจ้ะมื้อนี้ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ลาบน้ำตกจ้ะลาบน้ำตก เนาะได้เนื้อลาบน้ำตก กับผักก็มีผักอ่าหยังก็หน่อไม้ฝรั่งจ้ะ หน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็มีผักหอมเปรย์อยู่ข้างๆมาจ้ะ มากินข้าวนำกันเนาะจ้ะ ย่างจ้ะบ่ายโมงมาจ้ะ
Me.
วันนี้จ้ะจ้ะ
And ninja.
ลาบน้ำตก
Tell me what you love to the door. Get away. Get away. I touched my feet on my hand.
หัวกันล้านๆเถิกๆไม่ดอก
I touched my foot with your pants. Gotta get it. I got your pants, Daddy.
อันนั้นนะจ๊ะ ก็คือแบบว่า
Daddy, why you
บ่ได้ลงคลิปก็ แบบว่า เนาะจ้ะ
Why?
Daddy, what is it? Daddy's gonna get too hot.
I don't like to drink it.
Really? Uh,
Because I hate it. Why here they have
บ่มีบ่มีผักหยังหลายจ้ะ ไปเห็นหน่อไม้ฝรั่งอวบๆ ก็เลยซื้อมา
mm,
ซื้อมากิน ตำบักหุ่ง นะจ๊ะ ก็บ่แม่นหยังหลายเนาะจ้ะแม่นึงก็สิแบบหายไป หายไปได้สักพักหนึ่งเนาะจ้ะบ่มีวิดีโอหยังเลยค้างอยู่ในโทรศัพท์ก็บ่มีเลยเนาะจ้ะที่แบบว่า สิลงโพสต์ไผถ้าแม่นไผติดตามแม่นึงเนาะจ้ะก็สิรู้ว่า แม่นึงก็เลิกกันแล้วกับสามีเนาะจ้ะ ก็เลิกแต่ว่าเฮาก็ยังอยู่บ้านหลังเดียวกันจังซี่นะจ๊ะบัดทีนี้ การอยู่ร่วมกันเนาะจ้ะการอยู่ร่วมกันอยู่บ้านหลังเดียวกัน อืมถ้ามันยังคิดบ่ตรงกันถ้าแบบว่า มันยังบ่ได้เลิกลากันแบบ แบบถูกต้องจังซี่นะจ๊ะถ้ามันยังมีอคติอยู่มันก็เฮ็ดให้แบบว่า ผิดกัน ผิดกันอีกนะจ๊ะอืมเพราะว่ามันยังอยู่ร่วมชายคาเดียวกันอยู่ เนาะจ๊ะอันนี้ก็
You have a forehead.
อะหยังเป็นเป็นอีหยังที่แบบว่า เว้ายากเนาะจ๊ะ เพราะว่า เขาก็บ่เปิดใจจังซี่นะจ๊ะบ่บ่เปิดใจว่าเถาไปแบบจิตใจแคบบ่เปิดใจ พอเฮาอันนั้น พอเฮาแบบว่า จั่งใดล่ะเฮ็ดประชดประชันน่ะจ้ะอืมภาษาบ้านเฮาเฮ็ดประชดประชัน อืมแม่นึงก็เลยแบบว่าตกอยู่ในห้วงแบบ ห้วงแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ห้วงเหว เนาะจ้ะเนาะอืมแบบ แบบมีหยังหลายอย่างที่จะต้องคิดที่จะต้อง อ่าทบทวน นะจ๊ะว่าสิว่าสิเอาจั่งใดต่อไปแล้วก็เถียงกันนะจ๊ะภาษาบ้านเฮาอืมเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ว่า เพิ่นสิหนี สิหนีนะจ๊ะแบบว่า อืมสิหนีหลายรอบแหละว้าวแต่ก็บ่หนีจักเทื่อจังซี่นะจ๊ะแล้วก็มาแบบเฮ็ด
Saddle.
อ่าแล้วก็มาแบบเฮ็ดประชดประชันเฮาจังซี่นะจ๊ะ อืมแบบนี้ก็
You have to go straight and
มันก็ เฮาก็สิอดได้บ่ล่ะเนาะจ้ะเนาะอืม ร่วมชายคาเดียวกันประชดประชันเฮาจังซี่เนาะเฮาก็สิอดได้บ่ล่ะ อืม ก็นับหนึ่งฮอดสิบ นับสิบฮอด ร้อยเนาะจ้ะนับร้อยฮอด ล้านมันก็คนเฮาความอดทนมันก็มีขีดจำกัดแม่นบ่จ้ะอืมแม่นึงก็แบบว่า แบบว่า อ่า บอกให้เพิ่น หนีจังซี่นะจ๊ะแม่หนึ่งก็อดบ่ได้ล่ะอืมถ้าเธอบ่หนีฉันก็สิหนีจังซี่นะจ๊ะเพิ่นก็ว่าเออเธอบ่ต้องหนีอยู่บ้านกับลูก ฉันจะเป็นคนหนีเองแต่หากบ่หนีจักเทื่อจ้ะ บ่หนีตายจักเทื่อ อืมว่าจังซี่ไปอืมจังว่าแม่หนึ่งรถแบบ นอกจากมันบ่มี บ่มีแบบว่าจังใดล่ะบ่มี บ่มีความรู้สึกบ่มีอันนั้นแบบว่าเฮาอยู่ในช่วงที่แบบว่า แบบว่าคิดเยอะนะจ๊ะมันก็เลยบ่ได้มีวิดีโอบ่ได้ถ่ายทำวิดีโอ ลงคลิปเนาะจ๊ะมื้อนี้ก็แบบว่า อืมหลายล่ะโดนแล้วก็เลยเออ ขอมาเฮ็ด วิดีโอเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าลืมเนาะจ๊ะก็ นอกจากก็ได้ มาเด้อจ้ะกับมื้อนี้ก็กินข้าวบ่ายจ้ะข้าวบ่าย ข้าวบ่ายนำแม่หนึ่งเด้อจ้ะ ก็ตำบักหุ่งจ้ะกับ กับลาบน้ำตก เนาะจ้ะ เว้ามาแล้วก็แบบอืมเนาะจ้ะอืม ก็ บอกให้หนีก็บ่หนีจักเทื่อจ้ะก็ ยังอยู่นำกันอยู่ยังอยู่ยังอยู่หมายถึงว่ายังอยู่ใน อยู่เรือนอ่านำกันอยู่จังซี่นะจ๊ะแม่นึงก็บ่รู้ดอกอนาคตว่า ว่าว่าสิอ่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะแต่ก็ว่า แต่ก็ ต้อง ไม่ได้ล่ะ หนึ่งก็คือทำใจ สองก็คือทำตัวให้ให้มันคุ้นกับสถานการณ์ให้มัน ให้มันคุ้นกับปัญหาที่เราเจออยู่นะจ๊ะ เอาจั่งซี้ต่อไปเนาะเอามากินข้าวกันจ้ะ มันก็ซอยบางๆ ซอยบางๆ หอมเปรี้ยว เว้า เว้าซื่อเว้าซื่อๆจ้ะเว้าตามตรงคือว่าตอนนี้ก็คือแบบ วุ่นวายกับ กับชีวิตขนาดเลยจ้ะ แต่ว่าแม่หนึ่งกับ เพื่อใจไว้และล่ะจ้ะเพื่อเพื่อใจไว้ตั้งแต่ที่เฮาอัน บอกเรื่องกันเพื่อเพื่อใจ ไว้แล้วนะจ้ะว่า อืมสิอยู่คนเดียวอยู่กับ ลูกๆจังซี่แม่หนึ่งก็บ่มีปัญหาขอแต่ว่า ให้เพิ่นนี่ให้ สามีของแม่หนึ่งนี่เดินออกไปด้วยดีจากกันไปด้วยดีแม่หนึ่งก็บ่ได้มีปัญหาหยังนะพร้อมที่สิ พร้อมที่สิ สิต่อสิสานต่อนะจ๊ะอืมแต่นี่ ก็ แบบว่า ก็จั่งใดล่ะ อืมก็อยากเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวจ้ะอืมสร้างความวุ่นวายจะจากไปได้ดีก็บ่ไป บอกสี่หารอบแล้วสิไปสิไปก็บ่ไปจังซี่นะจ๊ะอืม แม่หนึ่งก็บ่ได้มีสิทธิ์ที่สิไล่เพิ่นจังซี่นะจ๊ะ อืม ก็ ก็บ่อยากไล่ว่าเถาะไปเนาะจ้ะเนาะอืมก็ให้ แบบอยากจากกันด้วยดีนะจ๊ะอืมจั่งใดจั่งใดก็เป็นพ่อของลูกสินะ อืม แต่ว่าก็ เพิ่นก็อยาก หาเรื่องอยู่นะจ๊ะอืมอยู่บ่เซาจังซี่นะอืมก็ เอาไปลองเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าต่อไปมันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ เอากินต่อเด้อจ้ะ ตำหุ่งตำลายเติบจ้ะ อือฮึ มา มันก็ปวด มื้อนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ อยู่อ่า เท็กซัสกับฝนตกขนาด ฝนตก เลยหนาวจ้ะ อาทิตย์เมื่อกี้กับอาทิตย์นี่ ตกมื้อนี่ก็อึมครึมอึมครึมอยู่ ตกหนักและหนาวเลยจ้ะหนาวมาหนาวเลย อุณหภูมิลดลงต่ำเลยเนาะจ้ะ ก็ ไปตามเนาะจ้ะ พอโลกคู่มือนี่มันโลกเฮาคู่มือเปลี่ยนแปลงเนาะจ้ะอืม อยู่เท็กซัสก็หนาวเลย จะกินหมดหรือบ่จ้ะ แซ่บกว่า มันยังว่า กินสดๆแบบนี้แซ่บกว่าอ่าเราเอาไปอบ หรือเอาไปผัดจ้ะ บ่รู้เนาะ อือฮึ อาจจะชอบต่างกันก็ได้เนาะจ้ะแต่ละคนกัน ชอบบ่คือกันนะจ๊ะ ข้าวเหนียวหมดเลยจ้ะ บ่ได้นึ่งหลาย นึ่งหน่อยนึง นำบ่ได้จ้ะมันหยาบ ข้าวเหนียวหมดแล้วจ้ะ แม่นึงก็ขอลาไปแค่นั้นเลยจ้ะกินกินต่อจ้ะ กินต่อกับผัก เพราะว่าผักยังหลายอยู่ แต่ก็ ขอลาไปแค่นี้เด้อจ้ะยังไดก็ จังมานั่งคุยกับแม่นึงใหม่แล้วก็กินแบบนี้เด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ไปละจ้าสวัส